Honda Civic สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ใหม่ที่สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา การพัฒนาทั้งภายนอกและภายในสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดของ Honda ได้อย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังมีความโฉบเฉี่ยวและเรียบหรู เสริมด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางรับกับกันชนหน้าทรงสปอร์ต และฝากระโปรงหน้าที่โค้งมนเข้ารูปกับเส้นสายด้านข้างทำให้รถดูมีมิติและดูดีในทุกมุมมอง ในด้านมิติตัวถัง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีความยาวที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งให้ความมั่นคงในการขับขี่และห้องโดยสารที่กว้างขวางกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อความนุ่มนวลและการควบคุมที่ดียิ่งขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมและทันสมัยของดีไซน์คอนโซลหน้า มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่รองรับระบบ Honda Connect และ Apple CarPlay แบบไร้สายเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ดีไซน์สปอร์ต พร้อมระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางสำหรับผู้ขับขี่และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรงสปอร์ตมาพร้อมกับระบบควบคุมเครื่องเสียงและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ด้านหลังพวงมาลัยมี Paddle Shift สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ตมาติดตั้งให้ในทุกรุ่นย่อย ในด้านขุมพลัง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วีเทค Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งของ Civic สองพันยี่สิบหก ถือว่าน่าประทับใจโดยสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง แปดจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วสำหรับรถในกลุ่มเดียวกัน และยังให้ความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ระบบช่วงล่างของ Civic สองพันยี่สิบหก ใช้แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ Multi-Link ด้านหลัง ที่ถูกปรับจูนมาเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ยังคงความสปอร์ตในการเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจช่วยให้การขับในเมืองหรือทางไกลและมีความสบายมากขึ้นอย่างชัดเจน ในด้านระบบความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่ครบครันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรก สี่ ล้อพร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยเบรก บี เอ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ วี เอส เอ และระบบเตือนความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุที่ ห้าร้อยสิบเก้า ลิตรเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลหรือใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สบาย เบาะหลังสามารถพับแยก หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของให้มากขึ้นตามความต้องการ ด้านระบบความบันเทิงและเทคโนโลยี Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพจากลำโพง แปด จุดรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธช่องเสียบ ยู เอส บี และระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่คอนโซลกลาง นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผล ที เอฟ ที บนแดชบอร์ดที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้หลากหลายตามความชอบของผู้ขับขี่ สำหรับรุ่นย่อยของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก จะมีทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่รุ่น อาร์ เอส รุ่น L และรุ่น L บวกซึ่งแต่ละรุ่นจะมีอุปกรณ์แตกต่างกันไปเล็กน้อยตามราคา โดยรุ่น อาร์ เอส จะเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบครันทั้งภายนอกและภายในรวมถึงระบบความปลอดภัยครบชุด สีตัวถังที่มีให้เลือกในรุ่นนี้ได้แก่ สีขาวมุกสีเงินเมทัลลิก สีเทาเมทัลลิก สีดำคริสตัล และสีแดงพิเศษที่เน้นความสปอร์ต โดยเฉพาะในรุ่น อาร์ เอส ที่จะมีล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำเงาพร้อมชุดแต่งรอบคันที่เพิ่มความดุดันและความสปอร์ตให้กับตัวรถ ราคาเปิดตัวของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยสมรรถนะและความสวยงามของตัวรถ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ให้ทั้งความสปอร์ต ความหรูหราการประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีที่ทันสมัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นรถที่มีบุคลิกเฉพาะตัว โดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์และการขับขี่ ท้ายที่สุดนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai Garage Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร เราจะพาคุณไปพบกับข่าวสารวงการยานยนต์ที่น่าสนใจที่สุด ทั้งรีวิวรถรุ่นใหม่เปรียบเทียบรถยอดนิยมและสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณห้ามพลาด Honda Civic สองพันยี่สิบหก ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่แค่รถสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ยังเป็นรถที่พร้อมจะตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในทุกด้าน ทั้งความสบายความปลอดภัยและสไตล์ที่ทันสมัยไม่แพ้ใคร ถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่ใช่ Honda Civic รุ่นใหม่นี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามมาหาอยู่ก็เป็นได้ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปของ Auto Thai Garage Review